สวัสดีครับ วันอังคารที่ 6 สิงหาคม 67 นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ขึ้นอยู่กับสงครามฮามาสกับอิสราเอลจะขยายวงกว้าง เพราะอิหร่านโจมตีแน่นอนใน 2 วันนี้คือ 48 ชั่วโมง จะเห็นชัดเจน และจะโจมตีเข้าพลเรือนหรือจะเขตทหารของอิสราเอลเท่านั้นเอง ฉะนั้นต้องตั้งรับเป็นเตรียมความพร้อมและจะขยายวงกว้างหรือไม่ ในเมื่อรัสเซียกับยูเครนก็ยังต่อเนื่องต่อ ขณะที่อเมริกาก็ส่งกองเรือเข้าไปเทียบท่าอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนใกล้กับ เขตของอิสราเอลที่จะป้องกันอะไรจะเกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องของ geographic risk ที่ก่อปัญหาโดยสหรัฐอเมริกา แล้วก็ยุโรปเองก็ถอยตัวออกห่าง และรอดูการเลือกตั้งในวันที่ 5 พฤศจิกายน ระหว่างคามาลาแฮร์ริสกับ โดนัลด์ทรัมป์ทั้งสองฝ่ายก็ยังหนุนอิสราเอลแต่จะจบปัญหาอย่างนี้ได้อย่างไร ขณะเดียวกันต้องมาดูว่าทรัมป์มานาโต้ก็จะจบ เพราะทรัมป์จะไม่ช่วยเหลือยูเครนจะหยุดยั้ง ถ้าคามาลาแฮร์ริสมาก็คงยังช่วยเหลือยูเครนต่อไป แต่น่าจะลดบทบาทลงไม่น่าจะเหมือนโจไบเดนทุ่มงบประมาณไปมหาศาล และการที่ รัฐบาลสหรัฐอเมริกานโยบายประชานิยมและทุกอย่างกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ ด้วยถึงขาดดุลถึง 35 ล้านล้านเหรียญ US ดอลลาร์ในสูงสุดในประวัติการนั้นอะไรจะเกิดขึ้น และปัญหาของเศรษฐกิจของอเมริกาเองในเรื่องของอัตราว่างงาน ที่ forecast ไว้ 4.1 ก็ขึ้นมาเป็น 4.3 เป็นสิ่งที่เจพราวต้องตัดสินใจในเดือนหน้าแล้วครับ จะลดดอกเบี้ยอย่างจริง ๆ จังหรือไม่ 0.25 หรือจะ 0.5 เพื่อหยุดยั้งภาวะถดถอยที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ สิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตเห็นมีปัญหาเกิดขึ้นถึงได้ขายในไตรมาส 2 อีกรอบหนึ่งถึง 76,000 ล้านเหรียญรวมทั้งหมดถือ cash อยู่ 276,000 นั้น เตรียมรอที่จะเกิด bubble และซื้อหุ้นกลับในปลายปีนี้เหมือนกับสมัย subprime crisis ฉะนั้นสิ่งที่เขารักและถือหุ้นครึ่งพอร์ตของเขาอยู่เป็น Apple นั้นก็ขายออกมาครึ่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วในไตรมาสที่ 2 นี้ เริ่มขายจากไตรมาสที่ 4 ที่แล้วและปีไตรมาส 1ขายไป 13%เท่านั้นเอง แต่ขายออกมาครึ่งหนึ่ง และขาย Bank of America เกือบ 10%ชัดเจนครับเขาทำกำไรมหาศาล เกิดขึ้นแน่นอน และรอจังหวะเท่านั้นเอง ฉะนั้นเมื่อจะเกิดฟองสบู่แตกเกิดขึ้น เรื่องของภาษีในเรื่องของเทรนด์ดอกเบี้ยที่ยังไม่ยอมลงจะเริ่มต้น ลงในเดือนหน้านั้นจะเป็นไปได้หรือไม่ นี่คือภาพรวมทั้งหมด แต่ก็เป็นจังหวะนะครับ กลุ่ม Tech Stock ทั้งหมด เพราะเป็น all time high และจะถูก correct ลงมา 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 20%หรือบางจุดนั้น ชัดเจนครับ Black Monday เกิดขึ้นเมื่อวานทั่วโลกนั้น เพราะความวิตกกังวลว่าเศรษฐกิจจะถดถอยของอเมริกากลับมาอีกรอบหนึ่งในรอบ 2-3 ปีที่หยุดยั้งกันไป นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ชัดเจนของ Economic Outlook ก็เป็นจังหวะนะครับ กลับมาดูที่ตลาดไทยนั้น เรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลในวันพรุ่งนี้วันที่ 7 ตอนบ่ายก็คงรู้ น่าจะโอกาสสูงมากในการที่จะกดยุบพรรคแน่นอนในก้าวไกลและจะแตกลังหรือไม่ก็เป็นดูในจังหวะใน 1 เดือนข้างหน้ามีโอกาส กลับนำมาดูเรื่องวันที่ 14 คืออาทิตย์หน้านั้นวันพุธเศรษฐารอดอะไรจะเกิดขึ้น ไม่รอดอะไรจะเกิดขึ้น ก็เป็นการวิเคราะห์แต่โดยภาพรวมแล้วอยู่ที่ว่ากันข้อแก้ต่างนั้นกฎหมายของอาจารย์วิษณุเครืองามให้กับเศรษฐานั้น จะมีความเป็นไปได้และรอดและคงปรับครม.เท่านั้นเอง เพราะอย่าลืมว่าโอกาสปรับครม.มีสูงอยู่แล้ว เพราะเรื่อง2ตำแหน่งที่ยังไม่ได้ ว่างอยู่นะครับตำแหน่งของคุณพิชิตชื่นบานของพรรคเพื่อไทย และของรวมไทยสร้างชาติก็คือของอีกหนึ่งตำแหน่งคือช่วยคลังที่ลาออกไป กลับมาดูให้ดีการลงทุนนะครับ เป็นจังหวะ opportunity นะครับ จะเห็นชัดเจนเมื่อวานเป็นการปรับพอร์ตทั้งกองทุนและนักลงทุนต่างประเทศนะครับ ซื้อขายกันอยู่แค่ 70-30 ล้านเท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรสิ่งที่หวั่นวิตก แต่เป็นการปรับพอร์ต และเป็นจังหวะเก็บหุ้นเข้าพอร์ตให้ดีนะครับ ใน Century กับ Potential Growth ก็คือของ Semiconductor Chip Supply Chain ธุรกิจ AI Cloud Data Center Data จะเป็นธุรกิจวงจรใหม่แน่นอน แล้วก็อุตสาหกรรม EV รถยนต์ไฟฟ้าก็เช่นเดียวกัน ที่จะเข้ามาทดแทน รถสันดาปที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเป็นจังหวะปรับฐาน เก็บเข้าพอร์ตในกลุ่มแบงก์เทรนด์ดอกเบี้ยลงแน่นอน ไม่มีทางช้าไปกว่านี้แล้วครับ ในเดือนหน้าของเฟดจะต้องลดแน่ แล้วก็ต่อไป November แล้วก็ December ครั้งสุดท้ายจะลดถึง 3 ครั้งติดหรือไม่ นี่คือภาพมอนิเตอร์ของ Economic Outlook แต่ขณะเดียวกันมาดูให้ดี สถานการณ์การเมืองเราไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ ปรับพอร์ตนั่นก็เป็นจังหวะซื้อของกลุ่ม Banking ที่จะเป็นไฮไลท์นะครับ KBank BBL SCB กรุงไทย TTB เป็นจังหวะซื้อเข้าพอร์ต เป็นจังหวะมอนิเตอร์ ยังไงก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดขึ้นได้ในไตรมาสที่ 4 หรือปีหน้าเป็นต้นไป เมื่อทุกอย่างลงตัวในทางการเมืองในอีก 3 เดือนข้างหน้าจะเห็นภาพชัดเจน แต่จังหวะนั้นก็อาจจะซื้อไม่ทัน จังหวะที่ correct เหล่านี้แหละครับ เป็นจังหวะซื้อหุ้น กลุ่มไฮไลท์คือ กลุ่มของ Healthcare ที่เป็นธุรกิจใหม่เช่นเดียวกัน แล้วก็กลุ่มของพลังงานไฟฟ้าทั้งหมด เกา GPSC B กีมแล้วก็กลุ่มของ Semiconductor ที่ทุกคนฐานผลิตย้ายมาทั้ง Intel ทั้ง Apple Microsoft แล้วก็ในเรื่องของ Hewlett Packard ก็มาตั้งฐานผลิตในประเทศไทยในแถบนี้ทั้งหมด ทั้งเวียดนามทั้งอินเดียเช่นเดียวกัน และไทยก็ถูกเลือกเป็น opportunity ฐานเหล่านี้แหละครับ ที่จะเป็นโอกาสเก็บหุ้นชิป supply chain เหล่านี้ที่กำลัง correction ปรับฐาน take profit ลงมา Delta Qualcomm HANA KCE แล้วก็กลุ่มของโรงพยาบาลคือ BH กับ BDMS และกลุ่มของ Data Center ทั้งหมดคือ True กับ Advance ก็เป็น Opportunity ทั้งนั้น เก็บหุ้นเหล่านี้จะเป็น Century Growth ต่อไปในอนาคต 3-5 ปีข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หุ้นของ ESG เช่นเดียวกันเป็น Opportunity หรอครับ Consolidate รอบนี้น่าจะจบรอบใน Black Monday เมื่อวาน และจากนี้ก็ต้องตั้งฐานสติการลงทุนให้ดี จังหวะที่วอร์เรน บัฟเฟตได้ขายพอดี และเป็นจังหวะที่จะ consolidate และปรับฐานให้ขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะเม็ดเงินสดมากมายมหาศาลทั่ว Equity และทั่วเพราะบอลยังไงถูก short แน่นอนทั้ง currency US dollar เช่นเดียวกัน นี่คือภาพมอนิเตอร์ในการสะสมหุ้น Opportunity สุดท้ายในการ Panic Sell Correction เหล่านี้นะครับ ซื้อให้ดีครับ ยังไงซะสิ้นไตรมาส 4 แล้วหุ้นปิดท้ายน่าจะอยู่ที่ 1,400 ทะลุขึ้นไป 1,420 ถึง 1,480 จุด Opportunity คือกลุ่ม Banking กลุ่มพลังงานบริสุทธิ์ แล้วก็กลุ่มของคาร์บอนเครดิต แล้วก็กลุ่มของ Healthcare และกลุ่มของ Semiconductor Chip และธุรกิจ AI ทุกอย่างที่เติบโตแกร่งรอบจังหวะเก็บให้ดีนะครับ สวัสดีครับ